เดี๋ยวเรามาดูเลยครับสำหรับโซนเครื่องปั่นไฟนะครับสำหรับในเครื่องปั่นไฟของร้านฮิปโปของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับแล้วก็เบนซินก็มีรองรับสำหรับลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีกี่กิโลวัตต์นะครับ ก็สำหรับ ด้านบนที่เห็นนะครับเป็นตัวเบนซินนะครับเป็นตัวเบนซินเบนซินนี่ไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ้นี้หกกิโลวัตต์นะครับผมตัวนี้เป็นตัว ที จี จี แปดพัน เค แปดพัน เค ตัวนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับแต่ตัวกิโลวัตต์อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ หกจุดห้า นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องเบนซินนะครับผมสองปลั๊ก มีจอบอกโวลต์นะครับเป็นแบบเข็มเบรกเกอร์อ่าแต่ตอนนี้แบบรู้สึกว่าจะถอดออกไปชาร์จ <laughs> ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อโต โตซากินะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องเบนซินนะครับผมเครื่องเบนซินสำหรับด้านล่างก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่เลยเป็นตัวสามเฟสนะครับตัวสามเฟสเป็นของ kawama เป็นรุ่น เค ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเป็นรุ่นสามเฟสตัวนี้ก็ส่งงานบ่อยครับผมส่งงานไม่ว่าจะเป็นรถแห่นะครับหรือ โรงพยาบาลศูนย์ฟอกไตอย่างนี้ก็เอาไปใช้หลายเครื่องแล้วนะครับผม อ่าสำหรับตัวเบนซินอีกหนึ่งเครื่องก็จะเป็นของตัว kawama รุ่นนี้นะครับ ดี ซี ห้าพันห้า ซี อี นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ตัวนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่เหลือแต่ตัวโชว์นี่แหละตัวนี้นะครับเหลือหนึ่งตัว อ่าต่อมาก็จะเป็นของ โตซากินะครับเป็นตัว ดีเซลนะครับเดี๋ยวเปิดดูสักหน่อย โอ้ใหญ่อลังการมากตัวนี้เป็นสองสูบนะตัวนี้เป็นเครื่องสองสูบนะครับผม เข็นออกมาดูกันสักหน่อย นี่ด้านหน้ามันนะครับ เปิดได้ไหมนี่เรียบร้อยดีเปิดไม่ได้ นะเป็นหน้าจอบอกโวลต์อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีปลั๊ก output ตรงนี้ ให้เสียบใช้งาน อันนี้คือสเปคครับนี่เราจะให้ให้พี่ได้ดูกันหน่อยเผื่อใครกำลังหาเครื่องปั่นไฟ นี่เลยอ่า สิบเอ็ด เค อ่ารุ่นนี้นะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นของอ่าเครื่องปั่นควายทองตัวนี้ เหลือแต่ตัวโชว์นะครับสินค้าไม่มีแล้วนะครับสินค้าหมดแล้วนะครับตัวนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว kawama โปร kawama โปรรุ่น เจ็ดพัน เอ็น อี นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเบนซิน ตัวนี้สเปคอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นี่ นี่นะ อ่านะครับผมตัวนี้ตัวเจ็ดกิโลวัตต์นะครับผมเจ็ดกิโลวัตต์ อ่าน้ำหนักก็แปดสิบกิโลนะครับ นี่เชื้อเพลิงก็ยี่สิบห้าลิตรนะต่อมาครับเป็นรุ่นขายดีนี่เลย เป็นของ kawama นะครับผมเป็นรุ่น เค ดับเบิลยู เอ็ม เจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวให้น้องขึ้น insert รูปให้ดูนะครับขายบ่อยครับรุ่นนี้นะครับขายไปเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานรถแห่นะครับโดรนการเกษตรตัวหลักเลยนะครับผมลูกค้าก็มาเอาไปใช้งานเยอะนะครับชาร์จโดรนการเกษตรสะดวกสบายครับดีเซลไม่เปลืองน้ำมันนะครับผมต่อมาครับเป็น stabilizer แล้วก็ อินเวอร์เตอร์เป็นของ ซี บี ซี เป็นรุ่น เอ็ม เอส วี สิบ เค วี เอ นะครับ ตัวอัพแรงดันนะครับผม อ่าให้เวลาเราไปใช้งานนะครับ ในครัวเรือนนะครับ หรือคอยดึงไฟไม่ให้ไฟตกไฟเกินนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็เกิดว่าไฟมาไม่พอ ก็ดึงขึ้นให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไฟเกินก็ลดลงให้นะครับสำหรับตัว stabilizer รุ่นนี้ก็มีหลายรุ่น ลูกค้าก็ สอบถามมันได้ครับว่าเราจะใช้รุ่นกี่วัตต์กี่แอมป์นะครับ ก็สั่งได้ มีหลายรุ่นนะครับให้เลือกใช้งาน stabilizer พวก ห้า สามพัน วี เอ ก็มีนะครับ รุ่นเล็กก็มี สาม เค วี เอ ห้า เค วี เอ ก็ว่ากันไปครับ มีหลายรุ่นอยู่สำหรับหม้อเพิ่มนี่เลยนะครับ ลูกค้าอยากดูหม้อเพิ่มนี่แหละ ผมก็เลยทำเอ่อรีวิวให้ดู หม้อเพิ่มนี่ของเราจะเน้นเป็นแบรนด์ของค่ายเจริญสุขนะครับ เจริญสุขหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อเพิ่มไฟใครที่ไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องระบบเสียงนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ระบบมอเตอร์ไฟในโรงงานอย่างนี้ หรือเอาไปเชื่อมอย่างนี้นะครับ ไฟไม่พอไฟตก นะครับ เราก็มีอุปกรณ์ที่ไปช่วยนะครับ ในการดึงไฟมาให้ได้เต็มนะครับ ประสิทธิภาพในการใช้งานของอุปกรณ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นงานเครื่องเสียงนะครับ หรืออุปกรณ์ที่ใช้เครื่องต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ในการ เลี้ยงนะครับ ให้มันอิ่มนะครับ ก็แนะนำครับเป็นหม้อเพิ่มครับ ของเรานะครับ จะมีเริ่มตั้งแต่ สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ก็สั่งได้ครับ โอเคครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็สนใจสินค้าตัวไหนก็สั่งได้เลยครับ ที่ร้านฮิปโปเดลของเราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็ลูกค้าอยู่ไกลก็จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับผม โอเคครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่นี้กับผมช่างพองลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ที่หน้าครับผม สวัสดีครับ